นะพวกนี้มันไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยมันทำอะไรไว้ ไปสร้างแต่เรื่องแต่ราววันๆไม่เคยหยุดนิ่ง เอาเรื่องนู้นมาพูดเอาเรื่องนี้มาพูดนะบอกว่า เดี๋ยวจกนาเขาจะไป ที่นาของลุงนะครับจะไปที่นู่นนะจะไปไม่ไปมันก็เรื่องของเขาไม่ได้สนใจจริงๆเอาจริงนะ เขาอยากไปหรือไม่อยากไป มันก็ต้องถามว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาให้ไปไหม เขาให้ไปไหม นั่นก็แค่นั้นนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปพูดหรือไปคัดค้านหรือไม่คัดค้านยังไงนะ หรือให้ไปเราก็ไม่สนใจอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับเจ้าของ ที่เขานะครับเขาจะยินยอมให้ไปไหมแค่นั้นเองนะ อย่ามาเชื่อมโยงนะครับอย่ามาเชื่อมโยงไปยุคนนี้ไปยุคนนู้นนะ ให้เป็นแบบนี้ ปั่นคนนู้นปั่นคนนี้ มันนี่ร้ายมากนะคนนี้นะ พูดง่ายๆว่า มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับบอกกันตรงๆนะ ถ้าใครที่ไปด่ามันก็หาว่าต่ำตมนะสะทุน แล้วที่มันด่าเขาล่ะมันโคตรสะทุนอีกนะ ถ้ามันด่าเขามันยิ่งกว่าอีก ใช่ไหม ใครที่ไปด่ามันเนี่ยนะมันก็หาว่าเป็นคนที่ต่ำตรมนะครับเป็นคนสะทุนเป็นคนชั้นต่ำนะครับอย่าไปสนใจเลยชั้นต่ำโอ้โหมันชั้นสูงเหรอ ต้องถามงี้มันสูงแค่ไหนเหรอ อยู่บนยอดไม้ไหมสูงอ่ะ ถ้าอยู่ข้างบนก็ดิ่งลงมาซะนะ ทำลายตัวเองซะ โอ้โหนะ ใช่ไหม มันไม่กล้าไปหรอกนะครับ FC แอดบอกเลยว่าไอ้ที่จะไปเนี่ยมันไม่ได้เขาก็พูดไปอย่างนั้นแต่มันไม่ได้มีหรอกนะที่จะไปเพราะอะไรเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะมันไม่มีอะไรเลยที่จะไปน่ะ ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นะ ไอ้เราไม่ได้สนใจนะทางครอบครัวเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราไม่ได้สนใจมันก็หาว่าเนี่ย ไปด่าไปแซะ ผู้เสียหลักอย่างนั้นใครไปด่า มีมันตัวเดียวนี่แหละไปสร้างประเด็นน่ะนะ เขาตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเลยนะทางนู้นน่ะ สนใจแต่มันนี่แหละ เราไม่เคยสนใจฝั่งนู้นนะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่ามันไม่มีใครแล้ว นะ จะไปดึงฝั่งเราให้มาเป็นพวกอะนะ ไปดึงอะไรนะเจหนิงเราไปจะไปดึงบอกโอ้ยเราต้องเข้าใจกันนะอย่างโน้นอย่างนี้นะ ไปอวยนะเพื่อจะดึงเข้ามาโอ้ฝันไปเธอมึงอ่ะฝันไป เขาจะมาให้มึงเป็นคนสันนิสัยอย่างนั้นนะ เขาคิดว่าใครจะไปคบด้วยนะใช่ไหมล่ะ โอ้พอพลาดพลั้งหรือยังไง เขาก็แทงข้างหลังเขา พอมีปัญหากันมันก็ไปแทงข้างหลังเขาใครก็จะไปคบด้วย แต่ก่อนเป็นไงอยู่ฝั่งเดียวก็จูบปากกันว่าโอ้ยนะยกยอปอปั้นกันเวลาเขาออกมาเวลาเขาหนีออกมาก็ไปด่าเขาไปซ้ำเติมเขาพวกฝั่งนู้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงขนาดอยู่ฝั่งเดียวกัน นะมันยังไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาสักนิดเลยมันก็ยังด่าเขาแล้ว เห็นไหม ที่มันทำทุกวันนั้นน่ะที่มันทำช่วยเหลือฝั่งเราอย่างงู้นอย่างนี้นะเอาบอกตรงๆนะ มันแค่สร้างภาพแค่นั้นเอง นะจริงๆมันไม่ได้ทำหรอกนะครับมันไม่อยากทำด้วยซ้ำไปมันทำเพื่อให้เห็นว่าเหมือนตัวดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่มันไม่ใช่หรอก มันสร้างภาพไปอย่างนั้นแหละ เพื่อให้เห็นว่าเขาต้องเป็นคนดีอย่างงู้นเนี่ยแต่มันกลบเกลื่อนไม่ได้เพราะว่าเลวมันมากกว่าเยอะ <laughs> จริงๆ ความเลวมันมากกว่า ไปปั่นคนนู้นปั่นคนนี้นะแล้วก็หาว่าฝั่งเราเนี่ยนะไปเสี่ยม ตัวเนี้ยเป็นตัวนักเสี่ยมนะ ไปโยนให้ทางนู้นทางนี้ฝั่งเราเนี่ยนี่แหละตัวเสี่ยมอย่างนู้นแต่เสี่ยมโอ้โหกระจอกนะเสี่ยมเด็กๆต้องมันนี่มันบอก มันนี่ตัวเสี่ยมระดับชาตินะ โอ้โหเนี่ยเสียเลยนะ คือเท่ากับมันเนี่ย พูดง่ายๆว่ามันเนี่ยไม่มีใครอีกในนี้อีกแล้วที่จะเสี่ยมเท่ามันเนี่ยนะตัวปลุกปั่นตัวดีเลยนะตัวร้ายนะครับ ถ้าเราไปพูด เอาเรื่องคนนี้ไปวิจารณ์มันก็หาว่าเรานี่ไปเสี่ยมนะ พอเราเอาเรื่องพวกนี้นะครับไปวิเคราะห์เนี่ย นะเหมือนเรื่องจกนาเนี่ยเอาเรื่องจกนาไปวิเคราะห์มันก็หาว่าเราไปเสี่ยม นะ ไปเสี่ยมอย่างงู้นอย่างนี้ ทำให้เขาเข้าใจผิดกันอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม ที่มันเสี่ยมเป็นไงมันไม่เห็นพูดเลย คนพวกนี้มันเอาดีแต่ตัวเองนะ มันเอาดีแต่ตัวเองมันไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง โอ้ยนะ พยายามสร้างประเด็นนะ สร้างสรรค์ ผลงานพวกนี้ให้เห็นว่า กูละนะกูละ ใครละจะเหนือกว่าเพราะว่างั้น คุณธิดานะครับสวัสดีครับผม คุณอเล็กนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละนะครับ ยังไงมันก็คงจะไม่จบหรอก FC ดูลักษณะแล้วเนี่ยนะมันพูดทุกวัน นะแล้วมันก็ทับถม คือเรื่องคนอื่นเนี่ย เรื่องคนอื่นเนี่ยมันชอบ นะมันชอบมันก็ ที่สามหลังเนี่ยนะครับ ไม่มีปัญหามันก็ตามไปนู่นแหละ ที่ทุ่งนาไปเล่นงานที่ทุ่งนาเหมือนเดิม เห็นไหม เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ไปเยาะเย้ยคนนู้นเยาะเย้ยคนนี้คนพวกนี้นี่โอ้โหนิสัยมันแย่มากมันชอบทับถมคนนะ มันไม่รู้ละเห็นใครที่ด้อยกว่าหรือตกอับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทับถมทันทีเลยแล้วมันก็จะดูถูกเหยียดหยาม เห็นไหม ถากถางเขา ว่า คนพวกนี้ต่ำตมนะครับสะทุนนะครับ นะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหนะ โอ้ มันไม่เคยมีนะนิสัยมันไม่เคยมีที่จะไป พูดจาด้วยความจริงใจกับใครทั้งนั้นนะมีแต่สร้างปัญหาให้คนอื่น สร้าง วาทกรรมให้คนอื่น เขา เกิดความโมโหนะครับบอกตรงๆนะครับถ้าอยู่ใกล้กันนะมันจบไปแล้วนะเอาอย่างนี้ นะ แล้วได้ข่าวว่ามันไป รายงานนะช่องอะไรนะช่องป่า <laughs> นะ มันไปรายงานช่องป่านะครับเห็นไหมป่าเขาบอกอยู่ว่าโอ้โหมันรายงานกูอีกแล้วนะครับนะ ก็อย่าไปทำอะไรผิดกฎแค่นั้นเองนะครับนะ เอารูปมันมาขึ้นเป็นหัวข้อหรืออะไรเนี่ยนะ แต่ ของมันเนี่ยมันก็โดนรายงานเหมือนกัน นะทุกวันนี้มันก็สร้างช่องสำรองไว้เพราะอะไรอ่ะมันก็กลัวเหมือนกัน มันกลัวว่าจะถูกรายงานนะช่องหลักมันอ่ะ เห็นไหม คนพวกนี้นี่ มันพูดง่ายๆนะ มันคงไม่ยอมหรอกมันก็ต้องหากินแบบเนี้ยเรื่อยๆไปนะ FC เนี่ยบอกตรงครับมันพยายามทุกอย่างนะพยายามสร้างสรรค์ พยายามหาเรื่องราวต่างๆเพื่อจะลบล้างนะครับช่างใหญ่ นะ ทุกครั้งที่มันพูดเนี่ยมันก็จะพูดถึงตรงนี้ตลอดเวลานะครับแบบพูดถึงความผิดอย่างงู้นอย่างนี้นะบางคนก็โอ้ยนะเอา เรื่องของตัวเองเป็นเรื่องดี นะเรื่องของตัวเองเนี่ยสังเกตดูนะ เรื่องความซวยหรือว่าเรื่องความที่ตัวเองทำไม่ดีมันไม่เคยเอามาพูดนะแต่เราก็มาสืบรู้เอาเอง สืบรู้เอาเองว่ามันเป็น อดีตมันเป็นมายังไงเราก็รู้แต่ว่ามันไม่เคยเปิดเผยหรอกคนพวกนี้มันไม่กล้าเปิดเผยความในอดีตของมันนะครับว่ามันแย่แค่ไหน นะ สังเกตดูจากอุปนิสัยแล้วกัน มันไม่ยากหรอก <coughs> คนดีอุปนิสัยยังไงเนี่ยคนไม่ดีอุปนิสัยยังไงเนี่ยมันจะมองเห็นชัดเลย ขึ้นอยู่ครับการกระทำของมันนี่แหละ นะ พวกนี้มันจะเอาดีใส่ตัวนะโยนชั่วให้คนอื่นยิ่งฝั่งตรงข้ามมันจะโยนให้เลย <coughs> อะไรก็ฝั่งเราทั้งนั้นแหละที่ทำไม่ดีนะ มันจะโยนมาให้เลย แต่ว่าฝั่งมันเนี่ยมันจะไม่พูด แต่มันก็จะพยายามเสี้ยมไป พยายามปั่นคนนู้นมันนะยุแยงคนนี้ให้ทะเลาะกัน ใครที่มีฝีปากที่ดีหน่อยเนี่ยมันก็พยายามจะดึงนะพยายามจะดึงเข้าไปเป็นพวก พยายามดึงเข้าไปเป็นพวกว่าเฮ้ยมาสินะโอ้โหเราทำไมความคิดเห็นตรงกันจังนะโอ้โห นะ ความคิดเห็นตรงกันเนาะ นะ ไปคุย ว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดเห็นแบบเดียวกันเขาว่างั้นตรงกันเนาะ พยายามใกล้ๆเคียงๆเข้ามาไงเพื่อจะพยายามตีเป็นพันธมิตรนะครับนะ ฝันไปเถอะนะ มึงกันโดนทอดทิ้งอยู่แล้วคิดดูเอาเองคนฝั่งมันน่ะ หนีจนหมดแล้วไม่เหลือใครแล้วไง และคนที่อยากมาก็มาไม่ได้เขาไม่ให้มา ฝั่งเราไม่ให้มาไง คือมันตึงจัด ใช่ไหมมันตึงจัดเขาก็เลยไม่ให้มาให้มันอยู่อย่างนั้นก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นแบบนี้ไง น้อยมากแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วพูดง่ายๆต่อตอนนี้คือกำลังคนมันไม่มีแล้วไง กำลังคนนะคนที่จะมาออกมาปกป้องพวกมันไม่มีแล้วมึงคือสู้กันแบบโดดเดี่ยวแล้วตอนนี้ สู้แบบตามลำพัง จะใครจะไปปกป้อง พวกนี้มันหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองขนาดฝั่งเดียวกันมันยังหาผลประโยชน์มันยังไม่สนใจกันเลย จะช่วยกันเหรอไม่มีเลย เอาง่ายๆคิดง่ายๆ FC สังเกตดูง่ายๆ FC นะ คนที่อยู่ด้วยกันน่ะ คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย สังเกตดูไหมที่อยู่กับช่างใหญ่สมัยก่อนที่อยู่ช่างใหญ่มาเนี่ย สังเกตดูว่าช่องไหน ที่เคยช่วยเหลือ ช่างใหญ่เราบ้างนะขายของบ้างอะไรบ้างใช่ไหมมีบ้างไหม สังเกตดูบางคนนี่มันไม่เอาเลยนะ มันเอาแต่คอนเทนต์มันอย่างเดียว สังเกตไหมเอาแต่คอนเทนต์มันอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ขายของไม่ช่วยเหลือไม่โปรโมทของให้เขาไม่อะไรเขาไม่ช่วยเหลือ กูให้แต่คนอื่นยกยอปอปั้นช่องกูอย่างเดียว นะยกยอปอปั้นกูอย่างเดียวแต่มันก็ไม่สนใจไง ไม่สนใจว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงกูก็ไม่สนแล้ว มันก็จะไม่ช่วยเหลือช่วยขายของช่วยโปรโมทเนี่ยนะมีแต่มันจะให้คนอื่นมาช่วยมันขายของ สังเกตดูเอาเอง แบบฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ดูที่ฝั่งนู้นเหมือนกันไหมว่า เวลาเขาขายของขายเสื้อผ้ามีฝั่งมันไหมที่ช่วยไปขายของให้ ช่วยโปรโมทสินค้าให้มีไหม ไม่มี เพราะอะไรนะก็มันผลประโยชน์ตัวเองมันไม่สนใจอยู่แล้วเห็นไหม ที่มันพูดน่ะ เห็นไหมล่ะ มันพูดมันก็พูดเอาใส่ตัวทางนั้นมันไม่ได้ ไปช่วยเหลือคนอื่น เห็นไหม มันไม่ช่วยปั่นช่วยขายของให้เขาอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม มันชัดเจนไหม FC ดูเอายกตัวอย่างให้ดูคนมันเป็นนิสัยแบบนั้น คนมันนิสัยแบบนั้น นะคนมันนิสัยแบบนั้นเห็นไหมล่ะ มันเคยไปช่วยเขาขายของไหมช่วยเขาโปรโมทสินค้าให้ไหม ไม่มี <laughs> เหมือนฝั่งเราเหมือนกันนะครับสมัยก่อนเราสังเกตดูมีไหม บางคน นะช่องก็ใหญ่แต่ถามว่าเคยเอาของเคยไปขายไม่มี แล้วสุดท้ายมันก็ออกไปมันก็เล่นงาน พอมาได้สมใจแล้วเนี่ยนะมันก็ไปเล่นงาน ช่างใหญ่เรา เห็นไหม มันเป็นเหมือนกันเลยนิสัยมันจะเป็นแบบนี้คนมันไม่ดีเนี่ยนิสัยไม่ดีมันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะไม่สนใจใครเอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่างเดียว อย่างอื่นกูไม่สนใจขนาดฟังเดียวกูก็ไม่สนใจ มึงจะเป็นยังไงนั่นก็คือหมายความว่ามันไม่ได้มีความจริงใจให้กันอยู่แล้วมันพร้อมที่จะแทงข้างหลังกันนะทะลุหัวใจ นะรอวันไหนวันหนึ่งมึงพลาดมากูแทงมึงแน่นอน เขาก็ต้องมีเขาคือพูดง่ายๆนะเรื่องนี้นะพูดกันสั้นๆว่าเขาก็ต้องมี background นะครับหรืออ้าง มี background คืออ้าง นะ อ้างว่าอันนู้นเขาคอยช่วยเหลืออยู่นะอย่างงู้นอย่างนี้นะ ใช่ไหม เพราะตอนนี้เขาไม่มีใครแล้วบอกตรงๆว่า มีลูกน้อง ก็ถามว่าช่วยเหลืออะไรได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีใครแล้วจะอยู่เป็นเพื่อนหรืออยู่ช่วยเหลือกันไม่เหมือนช่างใหญ่เรามันคนละเรื่องคนละอย่างเห็นไหม เขายังอยู่อย่างน้อยๆก็ต้องมีคนอยู่ข้างในเยอะแยะเห็นไหมแต่นี้ไม่มี สู้แบบตามลำพัง สู้แบบโดดเดี่ยว นับวันก็น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไร ก็เป็นผลประโยชน์ไง นะ มันเป็นผลประโยชน์มันช่วยกันไม่ได้ขนาด ปากก็บอกโอ้ยนะปกป้องอย่างงู้นปกป้องงี้นะมึงเคยช่วยอะไรเขาไหมนะครับ ใช่ไหมช่วยเขาขายของไหมไม่มีมันไม่เคยทำเลย นะกูไม่สน นะกูจะพูดเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองอย่างเดียว นี่คือพฤติกรรมไง สันดานด้วยนะครับนะคนพวกนี้มันพร้อมที่จะกระโดดแทงข้างหลังใครก็ได้ทั้งนั้น นะมันชัดเจนนะครับ FC นะมันยิ่งกว่าอีก อันนี้เราพูดให้ชัดเจนเลยตั้งแต่ที่ผ่านมาเอาง่ายๆเราก็ให้เห็นอยู่แล้ว ใครเป็นยังไงสังเกตดูเอาเองแล้วกัน ใครที่ผ่านมานะมันไม่ได้สนใจหรอก